สวัสดีนะคะนักศึกษาทุกคนนะคะพบครูอีกนะคะในวิชาศิลปศึกษานะคะรหัสวิชาก็คือชช21003นะคะระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะครั้งนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ก่อนที่นักศึกษาจะสอบนะคะ ก็เนื้อหาที่ครูจะพูดในวันนี้ก็คือนะคะนาฏศิลป์ไทยการประกอบอาชีพนะคะแล้วก็ตัวอย่างข้อสอบนะคะ เรามาดูนะคะนาฏศิลป์ไทยกับการประกอบอาชีพนะคะอาชีพอะไรบ้างนะคะที่ เกิดจากนาฏศิลป์ไทยนะคะก็มีนะคะอาชีพการแสดงหนังตะลุงนะคะซึ่งเป็นของภาคใต้นะคะ อาชีพการแสดงลิเกก็เป็นของภาคกลางนะคะ แล้วก็อาชีพการแสดงหมอลำก็เป็นการ แสดงของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะหรือว่าภาคอีสานนะคะ มาดูลักษณะของผู้ประกอบอาชีพการแสดงนะคะจะต้องนะคะหนึ่งนะคะมีความถนัดทางศิลปะการแสดงนะคะสองมีสุนทรียะนะคะสนใจสิ่งสวยงามดนตรีและก็วรรณกรรมนะคะแล้วก็สามมีอารมณ์อ่อนไหวนะคะ สี่มีจินตนาการสูงมีความคิดสร้างสรรค์ และไม่ลอกเลียนแบบใครนะคะ มาดูอาชีพการแสดงหนังตะลุงนะคะรายละเอียดต่างๆก็ขอนักศึกษาได้ศึกษาด้วยตนเองนะคะจากสื่อต่างๆนะคะก็มาดูรูปหนังตะลุงนะคะ ก็มีรูปพระรูปนางแล้วก็มีตัวตลกนะคะซึ่งการแสดงหนังตะลุงเนี่ย ความสนุกสนานก็เกิดจากตัวตลกของหนังตะลุงเหล่านี้นะคะ มาดูเครื่องดนตรีนะคะที่ใช้ในการแสดงหนังตะลุงนะคะก็มีพวกโทนชาตรีนะคะ กลองชาตรีแล้วก็กลองคู่แล้วก็ ซอนะคะส่วนมากในปัจจุบันนี้นะคะก็จะมีเครื่องดนตรีของเครื่องดนตรีสากลเข้ามาผสมด้วยนะคะเพื่อให้เกิดความ สนุกสนานนะคะแล้วก็น่าฟังมากขึ้นก็เช่นพวกกีตาร์แล้วก็กลองชุดนะคะ ผู้ประกอบนะคะอาชีพหนังตะลุงที่มีชื่อเสียงนะคะเช่นหนังตะลุงน่องเดียวนะคะซึ่งทุกๆคนคงรู้จักดีนะคะหนังตะลุงอาจารย์ณรงค์นะคะตะลุงบัณฑิตนะคะแล้วก็หนังท้องน้อยตะลุงสากลนะคะ มาดูอาชีพแสดงหมอลำนะคะประเภทของหมอลำก็มีทั้งหมด3ประเภทนะคะก็คือหมอลำกลอนนะคะหมอลำซิ่งหมอลำหมู่หรือว่าหมอลำเพลินนะคะ ก็นี่คือภาพตัวอย่างนะคะของการประกอบอาชีพหมอลำนะคะ ซึ่ง นักร้องที่เด่นๆก็เช่นจินตลาพูนลาภนะคะซึ่งเป็นคนที่ มีอาชีพนะคะเป็นนักร้องหมอลำนะคะที่โด่งดังของเมืองไทยนะคะ จากนี้ไปนะคะก็เป็นตัวอย่างแบบทดสอบวิชาศิลปศึกษานะคะระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะตัวอย่างนะคะที่ครูยกมาให้ก็มีทั้งหมด20 ข้อนะคะ ก็มีข้อ1นะคะองค์ประกอบที่เล็กที่สุดนะคะคือข้อใด ก็เฉลยนะคะเป็น สีแดงๆไว้ให้นักศึกษาแล้วก็คือจุดนะคะข้อ2สีในข้อใดที่มาจากธรรมชาติ และจากการสังเคราะห์โดยกระบวนการทางเคมีนะคะ ก็มีเฉลยอยู่แล้วนะคะเป็นแม่สีวัตถุธาตุนะคะ ตัวอย่างข้อสอบข้อ3นะคะก็ถามว่าลักษณะของทัศนศิลป์ไทยประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะก็คือมีจิตรกรรมประติมากรรมและสถาปัตยกรรมนะคะสำหรับข้อ4นะคะ ข้อใดไม่ใช่ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่มีต่อการสร้างสรรค์ผลงานทางศิลป์นะคะ ก็ธรรมชาติจะไม่เกิดฤดูกาลต่างๆค่ะ ข้อ5นะคะการสร้างสรรค์ผลงานทางทัศนศิลป์ในเรื่องราวของงานประติมากรรมหมายถึงข้อใดนะคะก็คือผลงานปั้นที่มีลักษณะแบบสามมิตินะคะสามารถสัมผัสได้นะคะ ข้อ7นะคะก็ถามว่าพิณเปี๊ยะเป็นดนตรีประเภทใดนะคะเป็นดนตรีไทยประเภทใดนะคะครูเคยพูดถึงดนตรีไทยแล้วนะคะซึ่งมีทั้งหมด4ชนิด เดสีตีเป่านะคะก็คือดีดนะคะต่อไปข้อ8นะคะยุคทองของดนตรีไทยเกิดขึ้นในสมัยใดก็ข้อนี้ก็เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่2นะคะ ตัวอย่างข้อสอบข้อที่9นะคะก็ถามว่าปี่พาทย์ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในสมัยใดก็คือสมัยรัชกาลที่5นะคะแล้วก็ข้อ10นะคะการฟังเพลงเพื่อความเพลิดเพลินตรงกับข้อใดนะคะก็คือ ฟังเพลงขณะทำงานนะคะ ตัวอย่างข้อสอบนะคะ ข้อที่11นะคะข้อใดคือเอกลักษณ์ของนาฏศิลป์ไทยนะคะก็คือถูกต้องข้อกและข้อขอนะคะก็คือเครื่องแต่งกายอันวิจิตรงดงามนะคะนาฏศิลป์ไทยนี้แต่งกาย งดงามนะคะแล้วก็ลีลาท่ารำอันนุ่มนวลแล้วก็อ่อนช้อยนะคะ ตัวอย่างแบบทดสอบนะคะข้อที่13นะคะก็ถามว่านาฏศิลป์ไทยมีต้นกำเนิดมาจากอะไรนะคะเกิดมาจากอารยชนโบราณกำหนดขึ้นมานะคะแล้วก็ข้อ14ปัจจัยในข้อใดเป็นลักษณะเฉพาะของการละเล่นพื้นเมืองนะคะก็ถูกหมดทุกข้อก็คือก็สภาพภูมิศาสตร์ขอประเพณีแล้วก็ขอ ศาสนานะคะ ข้อที่15นะคะก็ถามว่าการแสดงโขนไม่ได้ดัดแปลงมาจากการละเล่นประเภทใดนะคะก็คือละครเพลงนะคะข้อ16นะคะหนังตะลุงเป็นศิลปะการแสดงของภาคใดนะคะ ก็คือภาคใต้นะคะ ข้อ17นะคะก็ถามว่าข้อใดเป็นวัตถุประสงค์ของการตั้งเครื่องเบิกโลงนะคะในการแสดงหนังตะลุงนะคะก็คือเพื่อเป็นการทำพิธีเอาฤกษ์นะคะขอที่ตั้งและปัดเป่าเสนียดจัญไรนะคะ ข้อ18นะคะก็ถามว่าหมอลำประเภทใดมีหมอลำหลายคนและผู้บรรเลงดนตรีหลายคนนะคะคือ หมอลำเรื่องต่อกลอนนะคะ ข้อ 19 นะคะ การดำเนินเรื่องนะคะ ใช้เพลงหงส์ทองชั้นเดียว แต่ดัดแปลงให้ได้เนื้อความมากๆและ รับด้วยปี่พาทย์เป็นการแสดงศิลปะประเภทใดนะคะ ก็คือลิเกนะคะ ข้อ 20 นะคะ ข้อสุดท้าย จากภาพคือตัวละครใดในการแสดงหนังตะลุงนะคะ ก็คือลุงเท่งนะคะ ลุงเท่งเป็นตัวตลกของหนังตะลุงนะคะ นี่คือเฉลยของข้อสอบทั้งหมดนะคะ ทั้ง 20 ข้อ แต่ว่าในข้อสอบนี้ครูก็เฉลยไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในการสอบปลายภาคที่จะมาถึงในวันที่ 5 มีนาคมนี้นะคะ ก็ขอให้นักศึกษานะคะ ทุกคนโชคดีในการสอบนะคะ สวัสดีสำหรับครูก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ